<laughs> คนครบด้วย
โอ้ มันไหนๆก็ไหนๆแล้ว let's go ลิงลิงลิง
ไหน
go
อ๋อ
ลิง
เจ้าลิงเหรอ
ป้าครับ อ๋อป้า
let's go
ไม่รู้แหละอันนี้แหละอ๋อป้านี่แม่งเฮี้ยเกินผมบอกเลยไม่ต้อง
อ๋อ
ช่างหัวแม่งวิ่งอย่างเดียว
ฮะเราเน้นบุกเข้าไปเร็วๆ
ต้อง ต้อง
คุณ
ไว้เนี่ย
แล้ว
คุณรู้จักคำนี้ไหมครับ no mercy อะครับ
คีก่อนใช่ป่ะครับ
no mercy
ผม ก่อนแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฮิวคุณ
โอเคครับ
ไร้ปานี
เคน ก็ speed ยาว
speed ค้างครับ
นะแล้วก็กด E ไปเรื่อยๆเรื่อย
พี่ไก่นะพี่ไก่ช็อตตัวไหนแล้วพยายามลุมช็อตด้วยกันนะครับมันจะได้ตายกันเร็วๆ
เอาอีกรอบแล้วนะ
ครับ ไอ้เหี้ยโอ้แปดเทอร์เลตเลย
ฮ่า
เฮียยืน
โอ้
ไปก่อน
อยู่กับ
เดี๋ยว
ที่
ที่เลย
กี่ตัววะ
มันรู้ได้ไงวะ
สองตัวเหรอ
โอ้ยเฮียแม่งป่าเอ้ยแม่งเฮีย
สี่ตัวสี่ตัว
อ้า
สี่ตัว
อีกทีมมันก็ไม่ปกติเหมือนเรา
แม่งเฮีย
มันรู้ได้ไงวะ
ไอ้
กูก็ว่า
มันรู้ได้
ทีมแม่ง
อะไรวะ
ไงวะ
เฮีย
มันก็ว่ามันโลกผิดปกติมันไม่ใช่ละ
บัตจอนแอบอยู่ครับ แอบอยู่ตรงมุม
ช่างหมูแม่ ลุมช็อตไหมครับลุมช็อตซ่ามันเราชนะ
ผมเห็นละ
โอเค โคตรหาย
teleport อะไรเพิ่มไม่มี
teleport ไร
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
สงสารฝ่ายตรงข้ามจัง
คุณคีเข้ามา
เฮ้ยอะไรเนี่ยเดินโดนเขาตลอดทางเลย
ไป let's go
เอาพุ่ง
Let's go
ระวังแบทเทียนนะระวังแบทเทียนนะ
yeah มาเชียร์ระวังครับ
บาเชนยังไม่ตายบาเชนยังไม่ตายบาเชนยังไม่ตาย
โอ้ ทับจอนทับจอน
เออ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไอเกม
มันฆ่
บัตจอนเก็บเรียบเลย
าแบทเทียนลำบากอะ
แล้วเชื่อแม่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่มุมซ้าย
บาเชนอยู่ทาง
อยู่ในมุมซ้ายครับ
แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง
ยัง ผมว่ามันเป็นมุมอับอะที่เรานั่นไม่ได้
เดิน ก็ต้องเข้าทางด้านซ้ายฮะแต่ก็ต้องมีคนเข้าตรงกลางบ้าง
เดี๋ยวผมจะไปเป็นเหยื่อล่อตรงกลางเอง let's go ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเงียบ
ผมมันเอาเมอร์ซี่มา
ป้อม ปิ๊บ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 
ดอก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 มากดอกมากดอกมาก
ได้ครับเข้าเลยเข้าเลย ผมเมียตีละ
เข้า บาเชียนอยู่ซ้ายเอ้ยอยู่ขวาเราครับ
ไม่ทันแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม่เข้าเว้ยไม่เข้า
ฮ่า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 
ไม่รู้ใครเกรียนกว่ากัน
นั่นน่ะสิ
ใครเกรียนกว่ากัน
ก็แบงก์กดก่อนเดี๋ยวผมไปกดหน้าประตู
เอเล่นเวลาเล่นทีมเกรียนๆนี่แบบรู้สึกจะสามัคคีดีพร้อมกันมากเลย
มันหา
เวลาเจ็บ แบบไม่ต้องคิดอะไรแบบเฮ้ยไม่ซีเรียสอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแม่งเล่นรีเปอร์ล้วนหาแตกแน่เลยวะ
อันนั้นก็เฮี้ยเลยพี่ แล้ว go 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 go
โกโก้ต่อเลยครับต่อเลย
เอาไปเอาไป
ต่อเลย
เอาไลอาร์ตบ๊ายบาย
มีช้านะครับ
โอ้ยข
ฮิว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 
พระไหนไฟแรงเฟอร์
ป้อมมีป้อมไงฮะ
กับ
ฝั่งโน้นคงคิดว่ากูไม่น่ามาเจอทีมนี้เลย
ำใช่
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่
ตาย
ไปเลยครับไปเลยเร็วเร็ว
I'm on fire! Enemy turret destroyed.
ป้อมป้อม
ผมตายอยู่ครับกำลังเดินไป
อยู่ในบ้าน โอ้โหโดนหัวตัด
ไม่ไหวไม่ไหว
ตรงนี้ต้องเปลี่ยน
พลาด้วยพลาด้วย
เวลาเรามีตั้ง9 นาทีอะ
ฮ่าฮ่าแอมเอ็นแอม
เออเข้าไปเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอางั้นเหรอ
เข้าเลยเหรอ
รู้สึกเหมือนไม่เหลือใครแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
แบทเทียนอะ
เอ้ย
อย่างเยอะ
อื้อหือ
มัน
โอ้ยฉันเจ๋ยอุตส่าห์ว่าจะนั่นแล้วนะ เอาลายหาซ้ายครับ
สวยงามครับ
Are you even trying? Time to raise my APM.
มาเทียน มาเทียนอยู่ที่เดิมเลย
ได้ที่เดิม
แม่งโล่สองอันว่าแต่ฟาด
ใครจะเข้าไหมครับผม จะเข้าไปเอาตีใส่บ้าน
ครับ เข้ากันหมดแล้ว
เอาเลยครับ
มันได้ไปแล้วเสียฟรีไปแล้ว
สวยงาม
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ลอย
อะไรจ๊ะ
ตู่ ปล่อยด้วย
ปล่อยมาก
เนี่ยพาแม่งเตะ
โดยรักและปัดเกียร์
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่อีกแล้วเหรอคนนี้
เออ
คาโทเคนนี่มันควงหน้าต่อยของริวกับเคนนะฮะ
แต่ทาโดเคนครับ
อ๋อ
เพื่อ
โอ้โห
สามคนแน่นอน
ยิงธรรมดาด้วย
นั่นแหละ
โดน nerf ด้วย
แต่พาแม่ง nerf เก่งอยู่นะ
Epic.
Thank you. Thank you.